อันนี้นี่บอกไว้ก่อน
เออ
มันยังเกลียวเด้อ
อ๋อ
ต้องหมุนหมุนมันถึงสีออก
อ๋อเวลาเปิดแล้วเหรอ
ห้ามดึงเด้อ
อ้าว
ห้ามดึง
ห้ามดึงเด็ดขาด
ดึง
ถ้าดึงแล้วเนี่ยมันสีบ่ออกเพราะมันเป็นอย่างเกลียว
แล้ว
อ๋อ
ถ้ามุนไม่ออก
ดึงเลยเลย โอเคงั้นไปกรุงเทพกับกูเลย
ไป
ไป
เดี๋ยว จะไปสภาพจังสี่บอ
แล้วให้ไปยังไงฮึ
เฮ้ยมึงพยายามหน่อยสิ
จะให้ใจไปอย่างอ่ะ
ชุบตัวใหม่เบิร์ดเลย ให้บักอันบักแกมเห็นแล้วให้มันแบบตกใจเลย
บักแกม ให้มันตะลึงไปเลย
เปลี่ยนเสื้อผ้าไหมเอาเสื้อผ้าจากกรุงเทพไปใส่
ไหน
เออ
ใส่โลดของกู
โอ้ กูว่าโซมกว่าของกูอีก
เปลี่ยนเร็วๆเฮ้ยนี่อีสร้อย
อย่าง
แล้วมึงพามันไปเนี่ยมันจะรู้เรื่องเหรอกรุงเทพมันไม่รู้เรื่องอ่ะ
บอรู้เรื่องบอเป็นอย่างเดี๋ยวติดต่อให้
จริงป่ะ
โอ้โห
โอ้ เฮ้ย นี่กูเล่นเรื่องแหยมยโสธรหรือจอมขมังเวทเนี่ย
หายแล้วกูติดต่อแขกให้มันแขกจะแทงเข้าไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่แล้วมันไปอยู่กรุงเทพมันรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอาผิดด้าน
ผิดด้าน
ถูกแล้วมั้ง
เอาไม่เป็นไรใส่งั้นก็ได้สวย
โอ้ยผิดด้าน ผิดด้านโอเค
สวย นี่พามันไปมันรู้เรื่องไหมนะ
รู้สิไม่เป็นไรมันร้องเพลงไม่เป็นไร
ถ้าเกิดมันร้องเพลงไม่ได้อะ
ไม่เป็นไร
นี่
ใส่ผิดหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้กูอยู่บ้านนอกมาเนี่ย
กรุงเทพ
เจ๊
โอ้สมัยนั้นเขาฮิตจะตายดิมึงถามรุ่นนี้นะรู้นั่นน่ะ
โอ้ฮิตซิดซีดแมนบอ
อุ้ยงามงามคือคนกรุงเทพแท้
ไปโลด
บอ สิฟ้าไปสาย
ไปขี้
บอได้หน้าจังสี่ไปบอได้
ได้
มันต้องเมคสักกัน
จะดีเหรอ
เดี๋ยวกูสิเมคให้
จะโมกให้
เมค
เมคอัพคือแต่งหน้าหน่อย เข้าท่าเข้าท่า ช่วยมาหน่อยเว้ย
อันดับแรกแป้งพับ ใส่เป็นบอ
พับผ่าเฮ้อ
ยังอ่ะ
คือได้ใหญ่จังซี่อ่ะ
บอใหญ่
ใหญ่
ปกติซ้ำไหน
ซ้ำดี
<laughs> ซ้ำนี่7 วันกับเบิร์ด
และอันนี้
อุ้ย7ชั่วโคตรยังบ่เบิร์ดเลย
โอ้โหนี่มันใช้ทั้งกระปุกเลยเหรอเอาโปงนี้
ยืนหน้ามายืนหน้ามา
นี่ไงที่เขาโฆษณาไง ตบทีเดียวอยู่ใช่ไหม โอ้โห
พร้อมแล้ว
นี่ อ้าวพอดีเลยกระทะร้อนแล้วลงกระทะเลย
ไม่ใช่ปลาต้องโก นี่
อะไร
อีซ้อย
อะไร
เมกสนาอย่างเงี้ยมันจะไม่ละกาเหรอ
ว้า
เลยมาปีหนึ่ง
ตายแล้ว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 
แม่มึงตายบ่
บ่แมน
อีหยังอ่ะ
มันเป็นคำอุทยาน
อุทาน
อุทาน
คดิวไปใส่คดิว
คดิวโดนเมกปิดเม็ดเลย
ไอ้นี่มันใต้แล้วเม็ดเลย
ลำบากว่าเป็นหยังนี่เลยใช้ดินสอเขียนคิวจากกรุงเทพ มันเฮาว่ามีเด้
แม่นบ่
แมนติล่ะ
เขียนคิว
เขียนคิว
บ่แม่นเขียนไว้บอร์ด
บ่แมนเขียน10 นาที5 นาทีบ่แมน
อ๋อบอ เอา
เนี่ยเขียนคิวบอกไว้ก่อนเด้อ
อ่ะ บอกจังได
มันบ่เหมือนบ้านเฮาเด้
ไม่ต้องพูดพูดแทนเอง
อันนี้นี่บอกไว้ก่อน
เออ
มันอย่างเกลียวเด้อ
อ๋อ
ต้องหมุนหมุนมันถึงสีออก
อ๋อเวลาเปิดแล้วเหรอ
ห้ามดึงเด้อ
อ้าว
ห้ามดึง
ห้ามดึงเด็ดขาด
ดึง
ถ้าดึงแล้วเนี่ยมันสีบ่ออกเพราะมันเป็นอย่างเกลียว
แล้ว
อ๋อ
ถ้ามุ่นไม่ออก
ดึงเลยเลย
งงกับคำพูดมึงอะ
โอ้ย อุ้ย
เชื่อมันเถอะมันถึงได้สวยนี่ไง
ปาโทษปะแป้งเราเงยยังออกเนาะ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เอ้าสีเขียนคิ้วให้
เออ
สีเอาคิ้วแบบใด
เอาแบบ40ขาย50
อีหยังวะ
โกง
โอ้ยโกงราคาวะ
เอาแบบไหนโค้งๆเนี่ยนะ
โกง
สูงอีกสูงอีก
สูงอีก
สูงโลดสูงโลด
สูงรอดโอ้ เลิศค่ะเลิศ
อีคางอีคาง
พี่ข้างวะ
มันเขียนยังไงวะเนี่ย
ครั้งนี้ตั้งไหน
สูงกว่าคางนี่
เฮ้
พูดใต้ไปเลย
สูงกว่า
เอาม้วนม้วนหางได้บ่
ม้วนหาง
โอ้ พูดยังไงอะ
โอ้
นี่กูถามจริงอะ
คิดได้จังไหน
นี่คิ้วหรือว่ารางรถไฟเหาะตีลังกาเนี่ย
ก็มันบอกม้วนหาง
ให้ต้นมาวาดไฟโดดีกว่าอย่างเงี้ย
ก็มันบอกสิเอาม้วนหาง
คิ้วบนหางงี้
อ้าวมันบอก
อีใส่มึงแกล้งกูแม่นบ่
โอ้ย
ถามติล่ะ
ถ้าแกล้งนี่ถ้าแกล้งเขาก็บอกมึงแล้วสิ
ถามติล่ะ
อีซอยนี่แกล้งคอยแม่นบ่
อ๋อเห็นไหมล่ะ
โอ้โหไม่มีใครเชื่อใจได้เลย อ้ายตายแล้วตายแล้ว
อย่าง
ดูพวกขี้เลอิจฉาคนสวย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อีหยัง
เบิ้งเบิ้งขี่เหลอีสาขี่หมา
ไปว่ามันเดี๋ยวมันรู้
เอาว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายบ่
ขนตาไปใส่
คนตาบ่มีมีแต่คนตูด
เอาขนตาติล่ะ
บ่คนตูดมันเหลืองด้วย
เฮ้ยเริ่มสวยแล้วเดี๋ยวไอ้แหยมมันจะได้ชอบเรา
โอเคเขียนขนตาให้เด้อ
เออ
ขนตาเอาแบบไหน
ไม่รู้ไม่สน
ทำไมอ่ะ
งอน เอาแบบงอน
โอ้ยเอา
ได้ งอน งอนงอน เงี้ยว
สวยอ่ะ คือได้แสบตาหลาย
แสบตาอย่างเดียวบ่
แสบตูดด้วย
เอา
อุ้ยซักดังบ่ชักดัง
มือชักมาแล้ว
ฮะคนละชัก
อ๋อไม่มีเมียก็จักซี่นะ
มึงชักยังไงว่าคิ้วกระดังติดกันเลย
เอาเขียนปากน้ำ ทาปากเอาแบบอังกฤษฝรั่งเศสหรือญี่ปุ่น
เอาอังกฤษด้วยญี่ปุ่นไม่ดี
ทำไม
ครึ่งชั่วโมงยังไซส์อยู่เลย
ไม่ใช่หมายถึงหนัง อุ้ยจังไรมากเนี่ย
เอาไปญี่ปุ่นบ่ ญี่ปุ่น
โอ้เทรนใหม่ดิเด็กแนวดิ
เด็กแนว เทรนใหม่ญี่ปุ่น
อีซอย
อีหยัง
อีซอย
อย่าเว้าติล่ะเดี๋ยวมันเบียว
แต่งเติมเนี่ยคนเราเนี่ยเขาถึงบอกนะ
ไม่
คนจะงามเพราะขน
เฮ้ย
เอา
เขามีแต่ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะขนมีเหรอ
ลืม
อีซอย
อีหยัง
มันบ่เบียวบ่
มึงตรงๆสินี่กูตัดขอบปากให้
บ่เบี้ยวเขาเรียกเฟี้ยวเฟี้ยว
เฟี้ยวเฟี้ยวเบี้ยวไหนละเฟี้ยว สักพัก เสร็จปุ๊บเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ให้มันไปแจกลูกโป่งข้างหน้าไป
ไม่ใช่จ็อกเกอร์ อุ้ย
ยืน
ยืนติล่ะ เลิศเชิดยิง อุ้ย งามขนาด
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ